โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ James Ch Tv ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณ หนึ่งพัน เลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย let's go
No fun and simple love.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผม James Ch Tv กันอีกเช่นเคยเนาะ และคือในวันนี้ผมก็อยู่ในเกม MTA DYS City นะประเทศที่ชื่อว่า DYS City นั่นแหละ เออแล้วในวันนี้ผมว่าผมจะมาทำงานดำทุกคน ก็คือด้วยผมด้วยแบบ คือช่วงนี้เงินน้อยนะทุกคนเนาะคือทำงานดำไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่กลัวเสียเยอะเนาะกลัวติดลบ ใช่ ไอ ดี ผมก็แบบไม่ค่อยได้เข้ามาเลยไม่ค่อยได้ทำงานดำให้ทุกคนได้ดูเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการทำใจกล้านะทุกคนทำงานดำคือ ขายยา นะ
Okay.
ผมมีอยู่สามสิบเม็ดตอนนี้คือ มันคือยาดำที่แบบ ยาแดงที่ตั้งแต่สมัยยุค ดี เอ็ม เค นะทุกคนนะยุคนั้นเลยอ่ะคือแบบเพิ่งเอามาใช้วันนี้ โอเคก็ อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ โอเค let's go man เราไปดูกันเลยเนาะ โอเคทุกคนผมจะพาทุกคนไปทำงานดำเว้ยผมก็ซ่อมรถเรียบร้อยละ คือนี่น้ำมันพร้อม คือผมอะไรล่ะยุคสมัยก่อนคือไม่ได้เอามาใช้เลยอะ เดี๋ยวผมต้องไปเข้าในเมืองนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าในเมืองกันเลย ถ้าติดคุกก็จบคลิปอะ อืม ก็เป็นการแบบไปรีวิวคลิปรีวิวภาคสองนะทุกคน ใช่แล้วผมจะพาทุกคนไปนะทุกคนอาจจะดูน่าเบื่อนะ ใช่โคตรนานเลย โอเคคลิปนี้อาจจะดูไม่มีอะไรสักเท่าไหร่นะทุกคนนะผมก็เพิ่งกลับมาทำคลิปได้เร็วๆนี้เนื่องจากทางโรงเรียนเปิดเนาะอันนี้ขอพูดในชีวิต โอ ซี หน่อยละกันเนาะว่าเออโรงเรียนเปิดแล้วมันอาจจะมีงานยุ่งๆเยอะเนาะเพราะผมก็มัธยมมาทุกคนมัธยมปลายอ่ะเออแต่ก่อนอย่างต้นตอนนี้ปลายแล้วทุกคนนะใครที่สังเกตรูปก็จะรู้เองเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองก่อนแล้วกัน โอเค จะถึงเมืองแล้วเดี๋ยวเราทำการใช้ยาเนาะว่ามันจะบอกตำแหน่งยาต้องมาอยู่แถวกลางๆเมืองวะทุกคน ผมจะได้แบบรู้ตำแหน่งจะได้ไปถึงทันเนาะ อะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ผมก็แบบใช้สองรถนะ อีกคันหนึ่งก็จอดอยู่ที่อันนะ คันหนึ่งจอดอยู่ที่ตรงข้าวทุกคน คือผมตอนแรกผมอยากจะทำข้าวเสร็จก่อน แต่ว่าผมคิดว่ามันเสียเวลาเว้ย เดี๋ยวตำรวจมันจะออกก่อน ตอนมันสี่คนนะตอนเนี้ย ผมว่ามีแต่ตัวตึงๆว่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมขึ้นไปกลางเมืองก่อนแล้วกันแถวตลาดอะ แถวนี้ดีไหม น่าจะทันวะทุกคน เราใช้ยาเลย โอเค ตรงไหนวะทุกคน What the fuck มันอยู่ไหน ผมไม่รู้ด้วยสิ เอาแล้ว ฉันใช้ยาไปแล้วนะ ตำรวจจะลอกปะเนี่ย อ้าวทุกคนผมเห็นผมหาไม่เจอวะอ้าวนี่นี่เนี่ย เจอละ ร้อยห้าสิบกว่าปีวะทุกคน ก็น่าจะทันนะ คือ โคตรน่ากลัวว่ะทุกคน เอาจริงนะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ถ้าติดคุกก็จบอะเออ แค่นั้นแหละ มันไม่ยาก ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ติดคุกก็แค่เสียค่าปรับเล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะ ไม่ใช่ตำรวจดักนะเว้ย ข้างล่างปะวะ เออวะทุกคนข้างล่างวะเราต้องลงล่างวะ มีจุดเหินไหมเนี่ย เอ้ย เส้นตรงนั้นลงได้นี่ เออ เราไปช่วงนั้นกัน ทันไหมเนี่ย ทันปะวะ เออเออเดี๋ยวนี่แหละ มันจะไม่ทันก็แบบเนี้ย อ๋อนั่นนั่นใช่ปะเดี๋ยวแบบ เออ ชอบมันจริงทุกคน มีทางดีๆลงไหมเนี่ย เอ้ย ผมติดกลับแล้วทุกคน ไม่ชำนาญแถวนี้ด้วยสิ เออ มาตรงนี้เลยแหละ อืม อ่า ตรงนี้ไงทุกคน โอเค ขายยาสักหน่อยแล้วกัน ผมทำการเปิดรถไว้นะทุกคนนะ เพราะว่าป้องกันการอันนี้เนาะ กด E ติดไหมเนี่ย โหโคตรนานเลย ตำรวจมึงมาแน่เลยเนี่ย จังหวะเนี้ย เรียบร้อย James Ch Tv มึงโดนแล้ว นานจังวะ นานจัง เดี๋ยวหาจุดหลบหนีกันทุกคน เดี๋ยวขึ้นรถไปแล้วก็หนีไปเลย โอ้ตื่นเต้นทุกคน ตื่นเต้น ตื่นเต้น บออย่าเพิ่งมานะ บออย่าเพิ่งมา ขอร้อง ขอร้อง บออย่าเพิ่งมา เอาขายมาสำเร็จ เรียบร้อยมึงเจมเรียบร้อย เรียบร้อย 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 เรียบร้อย
What? What the fuck?
ว่าแล้วตำรวจมา เอาแล้วทุกคน มันมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน ด่วนทุกคน ไปด่วนๆเลย ไปด่วนๆเลยทุกคน โหรอดไหมเนี่ย โอ้โหกูรอดได้ไง James Ch Tv บอกกูรอดได้ไงเออเออเออใจเย็นดิ ลงล่างทุกคนไปยังไงก็ได้มันไกลจากจุดนั้นทุกคน แต่ตำรวจก็มาโอ้คือแบบผมนี่แบบอันนี้มากเลยอะคือโซแซนมากตรงนี้ ข้างสถานีตำรวจเลยเหรอวะโอ้จริงดิ ไม่โดนจับไม่ดีขึ้นเลย ไม่โดนจับไม่ดีขึ้นเลยเจมส์เซสพูดดีพูดถึง อะไรวะ ปล้นร้านเหรอเออเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการเรื่องงานดำนะทุกคน คือผมจะทำงานดำอยู่แต่ว่าคือช่วงนี้คือแบบ เงินไม่ค่อยจะมีตำรวจจับคงจะดีใจอะจับ James Ch Tv ได้อะแบบโอ้โหโอ้โห เอฟ ซี พี่พี่มาทำอะไรเนี่ย ผมมาขายยาผมอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบ มันอยู่ใกล้กับอันนี้ด้วยนะทุกคน ใช่ปะ ใช่แม่งใกล้มาก ใช่แม่งใกล้มากทุกคน ไม่โดนจับไม่ดีขึ้นเลย เจมไม่โดนจับไม่ดีขึ้นเลยว่ะ คือแป๊บนึง เรื่องนี้ใช่ไหมเราจะวิ่งไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ย งั้นได้อย่างนี้ดิ ขอนะขอนะขอนะ คืออาจจะไปทำอันนั้นนะทุกคนคือทำกุญแจแดงไว้ทุกคนคือในอนาคตอาจจะทำกุญแจแดงแต่ไม่โดนจับไม่ดีขึ้นเลย คงเขียนจากคลิปนี้อีกยาวถ้าผมโดนจับอะก็น่าจะผ่านไปอาทิตย์นึงค่อยกลับมาทำใหม่ ไม่โดนจับไม่ดีขึ้นเลยนะฮะทุกคน ได้ปะขอร้องได้ได้ได้ What the fuck? ขายไม่สำเร็จอีกสักพักตำรวจก็มา อ่าคนตำรวจ ว้าว อย่าเพิ่งยิงรถผมนะ สวัสดีครับคุณตำรวจ เว้ยมาเยอะจัง เตรียมตัวทุกคน มาทุกคน โอ้โหโว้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  ตัดไหมเนี่ยตัดไหมเนี่ย อืมเส้นนี้ผมจำได้ทุกคน อ้ายิงรถกูยิงรถกูอย่าเพิ่งยิงอ้าอ้า สองคันทุกคน มา นายรู้จัก James Ch Tv น้อยไปแล้วนะ โอเคกูเข้าใจแล้วอะตำรวจแม่งโหดจริง ไม่โดนจับไม่ดีขึ้นเลยฮะ โอ้โหโว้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 คุณตำรวจว้าว ว้าว เออทุกคนนี่คือสาเหตุที่กูไม่กลับมาเล่นนะทุกคนนะวันนั้นทุกคนต้องจำไว้ เอาดิ อือหือ ทุกคนดูดิผมจะรอดไหมวะ อันดับรอดผมคือแบบมึงจะยิงทุกล้อกูไม่ได้นะเฮ้ย เฮ้ยตำรวจเฮ้ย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 ลูกพี่เฮ้ย เออนั่นแหละทุกล้อเนี่ยมึงพังพังเนี่ยมึงเอาอะไรรอดวะ เออ แล้วกูจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ยทุกคนพังพังไอ้เหี้ยแม่งเละแล้วจะเหลือเหรอวะ เอาดีทุกคนเอาดีเอาดี เอาดีทุกคนเอาดี ขับร้อยกว่าเออเอาดี รถไม่ระเบิดตายกูไม่ยอมแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคผมยอมก็ได้อะผมยอมก็ได้อะ ใจเย็นนะพี่ผมยอมแล้วผมยอมแล้วอะ ทำไมไม่คนตำรวจแตกๆอ่ะ ฝากเก็บรถผมด้วยเตรียมเข้าอ่ะ ไม่ได้มาเยี่ยมคุกโคตรนานทุกคน โอ้โห มันจะพิการตายแล้วเนี่ย อืมขับมาคุกเลย ครับผม เจอยาตัวเดียวไม่น่าเจออะไรมากทุกคน เตรียมเจอ
ยาแดงหนึ่งนะครับหลบหนีห้าร้อยบาทสิบ
ครับผม ค่าปรับเท่าไหร่ครับ หายหมดตัวหายหมดตัวหายหมดตัว <laughs> ไม่ใช่นะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเอ้ยหนึ่งพันสองร้อยบาทยี่สิบห้านาที
โอเคครับผม หนึ่งพันสองร้อยบาทยี่สิบห้านาทีครับทุกคน
เอ้ยโทษทีครับหนึ่งหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
อ่าครับผมครับผม เออโผล่มาสักทีก็จะเผามาโถ หายไปแล้วทุกคนหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท เอ้ยทำไมเปิดกุญแจให้ตูด้วย <laughs> ให้ตายเดี๋ยวทุกคนปล่อยไปแหละเออเออ
วิ เอฟซีครับพี่
ต้องในซอยนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บาร์บาร์ที่ลูกแก้วใช่ไหมพี่
สี่ครับ เอฟ ซี
ครับผมครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
ผมทำงานดำได้ทำผมทำงานดำได้ห่วยแล้วเนี่ยห่วยมาก
คุณคุณนะครับเนี่ย ชื่อคุณคุณนะครับพี่
ใช่ครับใช่ครับโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่นอกเรื่องอันนี้อันนี้เอ็มจีหน่อยนะ ไม่ลงคลิปเลยเหรอพี่
<laughs> ลงอยู่ครับตอนนี้ก็อัดอยู่เนี่ยต่อยนะก็อยู่ในคลิปมันเดี๋ยวเรารอดูเรา
อ้าวเหี้ยละ
<laughs> ทุกคนตาหน้าแน่เรียบร้อย
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับคนดู
<laughs> เรียบร้อยคนดูเห็นชื่อหมดแล้วคนดูบอกจะตามไปเก็บ
เอ็มซีครับพี่เอ็มซีครับพี่
ครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะทุกคนนะ แล้วปิดคลิปมาหน่อยปิดคลิปมาหน่อยแล้ว
เออ พี่เอ้าพี่ไปทำอะไรมาเนี่ยอะไรเนี่ย
เอ้าโดนยาแดงดิปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนคลิปมันจะยาว
เดี๋ยวพี่ เออก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ช่องอะไรพี่เจมี่
James Ch Tv ครับ
โอเคพี่เออประมาณนั้นครับ
อ่ะประมาณนั้นแหละก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเอ้ยใจเย็น
อย่าลืม dislike unsub นะครับคนดู
ใจเย็นคนดูไม่ดิ้นหรอก
เขามันเขาไม่ค่อยดีครับเขาไม่ลง
<laughs> โอ้ยผมหาคอนเทนต์อยู่ไม่ไม่ไม่ใช่คือผมกลัวแบบคนดูไม่ดูไง
ครับ ไม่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 ลงคลิปเลยครับคนดูฝาก dislike กระทืบ ทืบเจมี่
<laughs> โอเคจบคลิปแล้วหนีแล้ว โอเคครับทุกคนก็ต้องขออภัยกับเสียงไมค์ที่มันโคตรแตกนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ทนดูกันหน่อยละกันนะ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย